จะเกิดอะไรจะรักเธอไป
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีหูฟังจากค่าย Creative นะผมนั่นก็คือ Creative Sound Blaster Tactic 3D Wrath นะครับผมซึ่ง ตัวนี้จะเป็น Wireless นะครับผมเป็นหูฟังแบบ Wireless ก็ฟีเจอร์หลักๆนะฮะฟีเจอร์หลักก็โอเค ก็จะเป็นหูฟังที่มีแบตในตัวแน่นอนอยู่แล้วต้องมีแบตในตัวอยู่แล้วเป็นลิเธียมแบตเตอรี่นะครับผม8ชั่วโมงในการใช้งานต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับผมก็จะมี USB ที่เป็น ตัวส่งสัญญาณ wireless มาให้นะครับผมมีไมโครโฟนที่ถอดออกได้นะครับผม ระบบเสียงที่ให้ก็จะเป็น THX นะครับผม Surround Sound นะครับผมไอ้ตัวนี้นะฮะ THX True Studio Pro Surround นะครับผมก็โอเคให้เสียงเป็นดิจิตอลแน่นอนไม่ใช่อนาล็อกนะครับผม มาดูตัว หูฟังกันดูตัวนี้ก่อนละกัน ขออนุญาตถอด ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวอะไรวะ ไม่ใส่แล้วกันเป็นฝานะฮะอันนี้ก็ดูเผินเหมือน USB แต่ที่จริงเป็นไอตัว เชื่อมสัญญาณระหว่าง ไอหูฟังเจ้าตัว Red นะฮะกับเจ้าตัว USB แล้วก็จะมีปุ่ม Connect นี่ครับผม พูดง่ายๆเวลาคนที่ใช้อุปกรณ์ wireless อยู่แล้วคงชินกับคำว่า pair นะผมก็ pair สัญญาณกันแต่ตอนที่แว่น test นะฮะไม่ต้อง pair ไม่ต้องกดนะฮะมันหากันเจอเองนะครับผมอันนี้ใส่ปุ๊บ Windows Detect เจอนะครับผม ตอนเสียบไอ้เจ้าตัว USB ตัวนี้นะฮะก็ไปเลือก default ใน Sound ใน Control Panel Sound แล้วก็เลือกเป็นไอ้ตัวหูฟังตัวนี้ฮะก็จะมีรูปโชว์ชัดเจนเลยว่าเป็นTactic 3D Wireless นะครับผมโอเค นี่คือตัวพระเอกของเรานะฮะ แน่นหนาดีมากแน่นหนาดีมากค่อนข้างมีน้ำหนักนิดหน่อยไม่มากมายคาดว่าเป็นน้ำหนักจากแบตเตอรี่นะครับผม ไม่ถอดเสียบได้นะฮะ นี่นะฮะ ถอดเสียบได้นะครับผมชัวร์ชัดเจนแน่นอน หูฟังสามารถบิดออกมาได้ประมาณนี้นะวาง กับพื้นได้นะฮะ เวลาเปิด on เนี่ยก็จะมีไฟกระพริบ สีแดงนะครับผมมีไฟขึ้นนะฮะ อันนี้คาดว่าถ้า pair สัญญาณกันแล้วจะเป็นไฟสีแดงขึ้นตลอดนะฮะแต่ว่าไม่ pair มันจะกระพริบนะครับผม ตัว ไหนอีกว่า panel ต่างๆจะอยู่ที่หูฟังด้านซ้ายหูฟังข้างซ้ายฮะก็จะมีปุ่มเปิดปิด volume นะฮะ up กับ down นะฮะแล้วก็ปุ่ม mute ไมค์นะผมปิดเสียงไมค์นั่นเอง นี่นะฮะ ดู ear cup ของผม ear cup สามารถโยกได้นะฮะประมาณนี้ นะฮะตามสรีระหู ที่ครอบหูก็จะเป็นหนังนะผมเป็นหนัง นี่นะฮะ ค่อนข้างแน่นหนานะฮะ แล้วก็จะมีโลโก้ข้างบนเขียนว่า Tactic เหมือนเป็นซีรีส์ Tactic นะฮะ แล้วก็เป็นโลโก้รุ่นนะ Wrath นะฮะ ทั้งสองข้างนะครับผม มาพูดถึง character เสียงนะ character เสียงก็เจ้าตัวนี้ก็ออกแนวกลางเบสเบสแบบขี้หูแตกเลยครับผม เบสหนักพอสมควรเลยพี่แว่นตอนที่แว่น test ไม่ได้ burn นะฮะไม่ได้ burn ก็คือแกะกล่องแล้วก็ลองฟังดูสักพักหนึ่งสัก2 ชั่วโมงนะฮะ ก่อนจะแกะกล่องเราต้องชาร์จแบตก่อนฮะเขาจะมีสาย USB มาชาร์จให้โดยที่ชาร์จที่หูฟังด้านขวานะผมก็จะมี รูเสียบ USB อยู่นะฮะผมนี่ ไม่ใช่ขวาพี่ซ้ายครับผมโอเคขออภัยทุกอย่างอยู่ที่ซ้ายหมดเลย ขวานี่ไม่มีอะไรฮะเป็นตัวประกอบฮะหูด้านซ้ายเป็นพระเอก character เสียงจะออกแนวกลางเบสแล้วเบสคือกลางหนักไปทางเบสมากๆนะครับผมแต่แหลมไม่ใช่ว่าจะไม่เด่นเลยก็คือก็พอมีก้อมแก้มได้ฟังเพลงสบายนะครับผมดูหนัง แบบ surround sound สบายเลยเล่นเกมก็ได้นะฮะ แต่พี่แว่นก็จะมาโฟกัสเรื่องฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมมากกว่า เรื่องฟังเพลงนั้นก็ฟังแบบ surround อ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกหลอนแต่อย่างใดก็คือยังพอฟังได้แล้วก็เบสหนักด้วยนะครับผมส่วนเล่นเกมนี่หายห่วงนะผมเล่นกับ พวก Battlefield นะครับผมก็สามารถเล่นได้ ให้เสียงที่ถูกต้องฮะดูหนังพี่แว่นดู Fast Fight นะครับผมดู Fast Fight ก็โอเค นะให้เสียงสะใจดีแต่ก็จะเน้นเสียงเบสอย่างที่บอกครับผม แล้วหูค่อนข้าง ตอนที่พี่แว่นใส่นะฮะนี่ จะว่าหนีบไหม ไม่หนีบมากแต่ถ้าใส่ไปนานๆเนี่ยจะรู้สึก หูอื้อนิดหน่อยเพราะมันค่อนข้างตัดเสียงรบกวนภายนอกเพราะว่ามันจะปิดกดเลยฮะ ตัดภายนอกก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็พอตัดนะฮะประมาณสัก 40% 34% ประมาณนั้นนะฮะ นี่นะฮะ สบาย ไม่มีสายนะครับผมเดี๋ยวพี่แว่นลองเทสระยะกันแล้วกันนะครับผมโอเค อ่ะลองเปิดเพลงกันนะ สักครู่ มาละ ETC โอเคฟังนะฮะ พี่แว่นวางไว้ก่อนเดี๋ยวขอยกกล้องแป๊บหนึ่ง ปึ๊บมือสั่นหน่อยนะฮะ จะไม่ตัดนะครับผม อันนี้คือเปิดแล้วนะฮะ ตัว USB พี่แว่นเสียบไว้ตรงนี้นะฮะเห็นป่าตั้งๆนะฮะ เหมือนเดิมหูฟังไวเลสพี่แว่น test โดยการเดินออกจากห้องที่แว่น test นะฮะ นี่แต่วันนี้เป็นกลางวันนะครับผม เดินออกมาก็จะเจอแมวนอนอยู่ โอเคโอ้โหแดดจ้ามาก เสียงยังอยู่นะฮะ แดด ห้องกระจกนั่นก็คือห้องที่คอมพี่แว่นอยู่เปิดอยู่นะฮะ เดินออกมาแล้วประมาณสักเกือบ10 เมตรได้ละ เริ่มหยุดไปหนึ่งที หยุดไปสอง แต่เสียงยังมาอยู่อ้าว หายแล้วนะฮะหายแล้ว ก็ประมาณกี่เมตรดี น่าจะสัก 15-20 เมตรได้นะผมอ่ะเดินกลับ เดินกลับเสียงมาฮะ วันนี้แดดร้อนมาก กลับมาที่แมวนะฮะแล้วก็ นี่ฮะ ประมาณ15 เมตรนะฮะแล้วก็จุดเด่น ของเจ้า Tactic ก็คือมันไม่ต้องมี แท่นชาร์จไม่มีอะไรมาให้กวนใจเยอะแยะมากมายด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ไหนๆก็วางเลยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูสรีระ เลยแล้วกันนะฮะ